พระสีวลีพระอรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศด้านเป็นผู้มีลาภมากนะครับ ชาวพุทธรู้ไหมครับว่าพระสีวลีทำบุญอะไรถึงเป็นผู้มีลาภมากครับลองฟังกันครับ ย้อนกลับไปแสนกัปที่แล้วนะครับ มีพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระนะครับ ก็มีสาวกจำนวนมากและก็มีสาวกผู้เป็นเลิศด้านผู้มีลาภมากเช่นกันนะครับชื่อว่าสุทัศนะนะครับ พระสีวลีเกิดเป็นกษัตริย์ ปกครองพระนครชื่อว่าหงสาวดีนะครับได้นิมนต์พระพุทธเจ้าและสาวกจำนวนมากนะครับแล้วก็ได้ถวายภัตตาหารถวายมหาทานตลอด7วันนะครับ กษัตริย์หรือพระสีวลีสมัยนั้นก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่าอยากจะเป็นผู้เป็นเลิศ ด้านมีลาภมากเช่นเดียวกับพระภิกษุชื่อว่าสุทัศนะเช่นกันนะครับเมื่อถวายทานตลอด7วันวันที่7พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระก็ได้ทำนายว่าในอนาคตกาลจะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนะชื่อว่าโคดมนะครับและพระสีวลีสมัยนั้นก็จะได้เป็นสาวกเป็นผู้เป็นเลิศด้านเป็นผู้มีลาภมากชื่อว่าสีวลีนะครับ หลังจากชาตินั้นนะครับพระสีวลีก็ได้ตายไปและก็ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่ชั้นดาวดึงส์อยู่นานแสนนานครับ ต่อมาย้อนกลับไป91กัปที่แล้วนะครับมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีอุบัติขึ้นนะครับ พระราชาสมัยนั้นต้องการสร้างอารามนะครับเพื่อถวายพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีนะครับพระสีวลีเกิดขึ้นในตระกูลตระกูลหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มีคนงานช่วยเหลือกันในการก่อสร้างอารามมากมายนะครับ จนเมื่อการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จนะครับคนก็พยายามหาของกันเพื่อจะเตรียมถวายพระพุทธเจ้านะครับ ทีนี้สิ่งที่คนตามหากันก็คือนมส้มเข้าใจว่านมเปรี้ยวนะและน้ำผึ้งนะครับซึ่งเป็นของหายากสมัยนั้น พระสีวลีท่านก็มีพอดีนะมีนมส้มและน้ำผึ้งนะครับก็เลยมีคนมาเสนอขอซื้อด้วยราคาสูงถึง1,000 กหาปณะนะครับแต่ท่านก็ไม่ได้ขายนะครับด้วยเจตนาที่เป็นกุศลของท่านท่านจึงนำนมส้มและน้ำผึ้งมาผสมกันนะครับและนำไปถวายพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีนะครับด้วยบุญนั้นก็ทำให้หลังจากชาตินั้นท่านก็ตายไปและก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนชั้นดาวดึงส์อยู่นานแสนนานครับ หลังจากเป็นเทวดาเสวยสุขอยู่บนชั้นดาวดึงส์นะครับก็มีชาติหนึ่งท่านกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นพระราชา ปกครองเมืองพาราณสีนะครับ แต่ปรากฏว่าท่านไปโกรธแค้นพระราชาอีกพระองค์หนึ่งนะครับคนละเมืองกันนะท่านจึงสั่งลูกน้องไปล้อมเมืองนะครับล้อมเมืองอยู่วันหนึ่งนะแต่พระราชาเมืองนั้นเป็นผู้มีคุณใหญ่มีเดชใหญ่นะครับทำให้วิบากกรรมนั้น หลังจากชาตินั้นท่านต้องตกนรกนั่นเองครับ และในชาติสุดท้ายนะครับ พระสีวลีด้วยวิบากกรรมที่ท่านเคยไปล้อมเมืองพระราชาผู้มีคุณใหญ่นะครับทำให้ท่านต้องอยู่ในท้องแม่ถึง7 ปี 7 วันนะครับ แต่ในชาติสุดท้ายนั้นท่านก็ได้เป็นเลิศผู้มีลาภมากนะครับ เป็นเพราะอะไร เพราะท่านได้ถวายมหาทานกับพระพุทธเจ้า พระนามว่าปัทุมุตตระและคณะสงฆ์ด้วยนะครับ และก็ได้ถวาย นมส้มและน้ำผึ้งกับพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีนั่นเอง นี่จึงเป็นอานิสงส์นะครับทำให้ท่านเป็นผู้มีลาภมากนะครับ ด้วยข้อสังเกตของผมนะครับ การถวายมหาทานตลอด 7 วันนี้มีปรากฏหลายที่มากในพระไตรปิฎกนะครับ สมัยนี้เราไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ ใครมีเวลาเราก็ลองไปถวายสังฆทานที่วัดตลอด 7 วัน หรือถวายภัตตาหารตลอด 7 วันดูนะ ได้ผลอย่างไรก็มาบอกผมด้วยนะครับ ขออนุโมทนาสาธุครับ